น้ำดื่มแหล่งแร่ TPI น้ำแห่งแร่ TPI คุณภาพดีเพื่อสุขภาพ สอบถามเพิ่มเติม call center 092 281 2919 085 660 8565 เว็บไซต์ tpipoline.com Facebook TPI Poline Line @tpipl
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มัลลิกา SHOW ค่ะ
ค่ะค่ะ
มัลลิกา SHOW วันนี้ก็เปิดฉากกันในวันจันทร์นะคะ แล้วก็ปิดฉากกันวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเปิดฉากวันจันทร์วันนี้เรามีโกโก้มาก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะเต้นอาโกโก้เป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ
แต่คราวนี้เราไม่เต้นค่ะ
<laughs> ค่ะ
เราทำ
ดึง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 
โกโก้ค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
โกโก้อันนี้พี่คงได้เห็นถ้าใครอยู่ใน Facebook พี่ปองคงได้เห็นว่าพี่ปองเริ่มต้นแล้ว
อ่า เออ
day 3 แล้ว
ใช่
คือพี่ปอง challenge ตัวเอง
ทุกคน challenge กับตัวเองนี่เธอดูรูปร่างฉันนะคะนี่เดี๋ยวฉันขออนุญาต
อันนี้เขาผอมลง อันนี้เขาผอมลง
นะ นี่
ใช
ทุกค่น
ใช่หลังจากเขาผอมลงเขาก็เริ่มซื้อเสื้อผ้าที่สั้นขึ้น
เออ ใช่ค่ะ เล็กสั้นขึ้นแล้วก็
คือเมื่อก่อนเขาจะยาวกว่านี้
แต่งตัวเป็นเด็กลงแล้วก็
อ่า
รูปร่างก็ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโกโก้ล็อกบล็อกเบิร์นดรมาริกา
ค่ะ
เราจะสวยแล้วก็รวยไปด้วยกัน
ไม่ ฉันเข้าใจว่าตอนนี้ระหว่างใบเตยกับเธอเนี่ยจะไม่รู้ว่าใครจะสั้นกว่ากันแล้ว
อันนั้นเสมอหูอีนี่เสมอ
เอาเมื่อก่อนไม่เคยเห็นใส่กางเกงขาสั้นเลยโกโก้อันนี้มันเป็นโกโก้ที่มาจากบราซิล
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คือเราอาจจะเห็นแบบโก
เอาขึ้นนี่หน่อยดิ
โก้ต่างๆนานาเนี่ยหลายยี่ห้อ
เออเนี่ย
ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเรามาตอนนี้
เออ
เราจะทันตลาดโกโก้เหรอทัน
เออ
เพราะว่าในตลาดเนี่ยไม่มีโกโก้จากบราซิล
ใช่
เนื่องจากว่าโกโก้บราซิลเป็นโกโก้ที่แบบกว่าจะหาซื้อก็ยากกว่าเขาจะขายให้เราก็ยากแล้วก็แพงด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ
เราเริ่มต้น based on โกโก้เนี่ยจากบราซิลก่อนเอาโกโก้ชั้นดีมาตั้งต้นก่อน
ค่ะ เออ
จากโกโก้บราซิลปุ๊บเราก็เติมอะไรเข้าไปล่ะ
ค่ะเราก็จะมีตัวของที่จะต้องล็อกบล็อก burn อ่ะไม่ว่าจะเป็นต้มส้มแขกไม่ว่าจะเป็นเนี่ยถั่วขาวไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายน้ำตาลกระบองเพชรทับทิมแล้วก็พวกตระกูลส้มพวกอะไรต่างๆทั้งหมดเนี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องล็อกบล็อก
กระบองเพชร
burn เห็นไหมพี่12ชนิดสารสกัดเออ
ค่ะ เรารวมกันทีนี้มันจะอยู่ในซองโกโก้อยู่ในซองที่ออกแบบมาด้วยความสวยงามซึ่งก็ไม่รู้จะออกแบบสวยงามทำไมทำให้ช้า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วโกโก้มันควรจะต้องออกมาหลายเดือนแล้วแต่นี่ก็คุณผู้หญิงแกก็ไปเปลี่ยนเป็นจนกระทั่งได้ซองแบบซองสวยงามมาก1 ซองเนี่ยใน 1กล่องเนี่ยนะคะมี10 ซอง
ค่ะ ค่ะ มี อ่า 10 ซอง
แล้ว10ซองอันเนี้ยชื่อใน M
อ่า
Coco XS
อ่าค่ะอ่า
ในหนึ่งกล่องมี10ซองเราก็จะบอกหมดเลยว่ามีอะไรบ้างเราไม่ปิดบัง
ใช่ค่ะไม่ปิดบัง
บอกหมดเลยว่าเรารวมอะไรบ้างใน1ซอง
ที่เราช้านิดนึงเพราะว่าเรารอโกโก้จากบราซิลซึ่งมันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วเนี่ยกินร้อนกินเย็นได้ค่ะพี่ปอง
ถ้ากินร้อนนะคะฉีก1ซองกินร้อนแต่ถ้ากินเย็นเนี่ยต้องฉีก2ซองอันนี้มาดูที่พี่ปอง
ค่ะ อ่ะ พี่ปองนี่
พี่ปองตอนนี้เริ่มต้นโกโก้เป็น day 3 แล้วคือวันที่
เดทรีแล้วอ่า
3คือเราต้อง challenge พี่ปองเนี่ย
อ่า
ในเพจพี่ปองนะใครมาถามว่าซื้อที่ไหนพี่ปองบอกว่าไปที่แนวหน้าเลยเพราะว่า
เออ
พี่ปองทำของพี่ปองเอง
อ่า
คือพี่ปองมี40กล่องใช่ไหม
อ่า
40กล่องก็พี่ปองมี400ซอง
อ่า400 ซอง
ถูกไหม 400ซองถ้าพี่ปองกินเย็นกินเช้าร้อน
เช้าแล้วก็เย็น
แล้วก็เย็นพี่ปองกิน2มื้อใช่ไหมฮะพี่ปองกิน2มื้อเนี่ยเช้า1ซองเย็น 2ซองก็กินวันละ 3 ไม่ใช่นี่ฮะกินวันละ3ซองใช่ไหมถ้าพี่ปองกินวันละ3ซองพี่ปองกินเดือนหนึ่งก็90ซอง
เออ เออเออ อันนี้ไม่ใช่โกโก้นะฮะ อ่า อ่า
พี่ปอง3เดือน
ค่ะ
ก็3 27ก็270ซองบวกลบคือ 300ซอง
ค่ะ อ่า
พี่ปองก็จัดมา40กล่องแล้ววางบนโต๊ะเลย
เออ วางบนโต๊ะเลย
พี่ปองที่พี่ปองถ่ายรูปขึ้น Facebook อ่ะพี่ปองวางบนโต๊ะกินข้าวเลย
อ่าฮะ
คือไม่กินข้าวแล้ว
อ่าไม่กินค่ะ
<laughs> กินโกโก้
คือแบบว่ามันอิ่มนานใช่ไหมพี่
ใช่คือมันคุมหิวมันคุมหิวแต่ว่าพี่ปองก็จะแบบไม่กินโกโก้อย่างเดียว
คุมหิว อ่า
พี่ปองก็เป็นกินข้าวสวยเนี่ย2ช้อนโต๊ะเลย
อ่า ค่ะ
แล้วก็กินผักแล้วก็กินไข่โปรตีนกินไข่แดงด้วย2ฟองคือใน1วันเนี่ยก็จะมีเสริมอาหารอันนี้เข้าไปด้วยเพื่อไม่ให้ร่างกายเราลืมข้าวลืมผักลืมไข่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ โภชนาการห้าหมู่
โภชนาการ5หมู่คือเราจะไม่ขายของแบบว่าเธอกินโกโก้ฉันอย่างเดียวเธอซื้อโกโก้ฉันอย่างเดียวนะดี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 ไม่ใช่พี่ปองก็จะพูดตรงๆว่าเช้ามาพี่ปองก็อันนี้วันนี้พี่ปองกินเย็น
อ่าอ่า อ่า กินเย็น
กินเย็นก็2ซองแล้วก็ 2ซองก็ชงในน้ำร้อนก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอมันอุ่นปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ไปในขวดเย็น
อ่า
ขวดกับความเย็นเสร็จแล้วก็
แล้วก็ใส่น้ำแข็งเก็บความเย็นไว้
เราก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วเราก็จิบแล้วก็ดื่มทานทีนี้
อ่า ค่ะ
สำคัญมั่นคงยิ่งกว่าความตายคือพอกินเสร็จแล้วเนี่ยมันอร่อย
ค่ะ
โกโก้ที่คุณมัลลิกาทำเนี่ยอร่อยคือเราไม่พูดถึงบางยี่ห้อนะ
ค่ะ
บางยี่ห้อมันคือน้ำตาลมันแบบไม่อร่อย
ค่ะ
คือบางทีเราต้องการความหวานอะแต่อันนี้ความหวานเขาอร่อยซึ่งไม่มี
ค่ะ
sugar
เออ
เขาหวานจากไอ้พืชผักผลไม้เหล่านี้แหละค่ะไม่ได้ใส่ sugar add หน้ากล่องเนี่ยจึงเคลมเลยว่าไม่มี
เออ
sugar ไม่ได้เติม
เออ
sugar เข้าไปอันนี้คือพี่ปอง
เออ อ๋อพี่ปอง
อันนี้คือรูปพี่ปองพี่ปองกินเอง
อ๋อพี่ปองกินไปแล้ว
พี่ปองกินเองแล้วก็ถ่ายเองอันนี้เป็น2ซองใน1แก้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
และแก้วเนี่ยคือแก้วอะไรรู้ไหมแก้วเบียร์
แก้ว
<laughs>
และแล้วเราก็เปลี่ยนจากแก้วเบียร์เป็นแก้วโกโก้เออ
เออ เออ เออเพราะเรางดเหล้าเข้าพรรษา
ค่ะ
เราจึงต้องหันแก้วไงเพราะถ้าหันมาอีกข้างหนึ่งจะเห็นเลยจะเห็นสิงห์ยืนยกขาเลยอันนี้แก้วเบียร์
ค่ะ เออ เออเออ ค่ะช่วงนี้เราก็จะกินโกโก้เข้าพรรษานะคะ
แล้ว โกโก้ใช่ใช่
ค่ะทุกคน
ซึ่งมันอร่อยมากก็คือเดิมทีอะกินเอ๊ะแค่แล้วมันอร่อยดีเว้ยกินเย็นอะชื่นใจกินร้อนก็สบายใจ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พี่ปองก็เอามาทำงานด้วย
ทุกคนสามารถใส่วิปครีมได้ด้วยนะคะถ้าเกิดอยากจะให้มันแบบดูเก๋ดูเท่ดูเก๋ดูอร่อยอ่ะกินบีบวิปครีมใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
เออเออ โกโก้นี่นะคะถ้าซื้อที่แนวหน้าออนไลน์เนี่ยนะคะ 1กล่องมี10ซองขาย5กล่องแถม1กล่องเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ย
ซื้อ5 กล่อง
ใจปั๊มซื้อ5กล่องแถม1 กล่อง
490 กล่องหนึ่งเนี่ย490 บาทเท่ากับซองละ49
อ่ะ
บาท
ค่ะ
let's say 500 บาท
เออ
เท่ากับซองละ50 บาทเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กิน1ซองแล้วเนี่ยอย่าอยู่เฉยก็ทำนู่นทำนั่นทำนี่มันจะได้
ค่ะ
burn
มันจะเบลนค่ะใช่
คือเราต้องดูด้วยว่าเราซื้อมา49 บาทต่อซองอ่ะไม่ใช่กินเสร็จแล้วเราไปโจ๊ะแต่มันคุมหิวได้จริงเพราะว่าพอเรากินโกโก้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราไปกินอย่างอื่นที่มันมากปุ๊บเนี่ยมันแน่นละ
ค่ะ เออ ค่ะนั่นแหละ
แน่น
มันจะไม่จุบมันจะไม่กินจุบกินจิบระหว่างวันแล้วก็มันจะบล็อกเรื่องการกินแป้งมันจะไม่ค่อยอยากแป้งอะ
แต่ ใช่ อ่าใช
นึกออกใช่ไหมเพราะว่าแป้งมัน่จะทำให้หน้าท้องหนาขึ้นเพราะฉะนั้นแป้งเนี่ยก็เลย
ใช่ไม่ไวน์ด้วยก็เช่นกัน
ไว้ด้วยเช่นกัน <laughs> และเบียร์ด้วย
<laughs> ก็เช่นกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปบล็อกไอ้เรื่องเกี่ยวกับแป้งระดับหนึ่งเลยล่ะเพราะฉะนั้นทำให้คุณ
ใช่
มันถึงบอกว่าล็อกบล็อก burn
ใช่ใช่ทีนี้พี่ปองก็เลยทดลองกินกับตัวเองว่าถ้าเรากินโกโก้พี่ปองก็ชั่งน้ำหนักเลยวันแรกที่เราเริ่มกินเลยมา69 แล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งสูงสุดที่สุดในชีวิตไม่เคย 69 เลยในชีวิตนะ
หกสิบเก้าอ่า อ่า
69 แล้วแล้วพี่ปองก็ challenge ด้วยกันที่ว่าเราจะชั่งน้ำหนักทุกวันศุกร์
อ่าอ่า
วันก่อนนั้นเราเริ่มเสาร์อาทิตย์ไง
ค่ะค่ะ
เราก็จะชั่งน้ำหนักทุกวันศุกร์วันเสาร์เราชั่ง69
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองดูว่าศุกร์นี้จะเหลือเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
แต่พี่ปองเนี่ยจะไม่ใช้วิธีแบบเราซัดโกโก้อย่างเดียวซัดโกโก้อย่างเดียวแบบเราไม่ได้บ้าขายของขนาดนั้นแต่เรารู้ว่าโกโก้เราเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีมีสรรพคุณที่ดีมีคุณภาพที่ดีแต่เราอยากให้ท่านมีสุขภาพที่ดีไปกับเราด้วยเพราะฉะนั้นโปรดจงกรุณารับประทานโปรตีนไข่ด้วยโปรดจงกรุณารับประทานข้าวสักนิดหนึ่งด้วยเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นมีอาหารครบ5หมู่เลยใช่ไหมคะเมื่อเช้าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยถ้าดูเฟซบุ๊กพี่ปองเมื่อเช้านี้พี่ปองเพิ่งขึ้นไปโกโก้หนึ่งขวด
อ่าอ่า อ่าอ่า ค่ะ ใช่ค่ะ ขวดขวด
กับข้าว1จานเดี๋ยวดูข้าว 1จานพี่ปองนะในเช้าวันนี้ตอน
อ่า
10 นาฬิกา
อ่า
นะ 10 นาฬิกาเราจะมีข้าว2ช้อนมีผัดบวบ1ทัพพีพูนๆและมีไข่ต้ม2ฟองอันนี้พี่ปองทำเมื่อเช้ากับโกโก้
ค่ะ ค่ะ
1แก้ว 1แก้วร้อนๆเลยนะฮะแล้วพี่ปองก็ทำอันเนี้ยอย่างเย็นมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกคุณว่า เราจะไม่ใช่ขายของแบบว่าเฮ้ยกินแล้วมันวิเศษมากกินแล้ว LS เลยไม่จริงค่ะ
เออ
คือกินอ่ะมันแค่ช่วยเป็นผู้ช่วยของเรา
เป็นผู้ช่วยของเราแล้วอยู่
เพราะเราอายุเยอะไง
ใช่
มันระบบเผาผลาญเราไง
เราจะกินอายุเยอะแล้วเนี่ยเราจะแบบกินแป้งกินอะไรเยอะๆเหมือนเดิมไม่ได้
นั่งเฉยๆเรายังอ้วนเลย
ไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูโภชนาการตัวเองแล้วก็อันที่สองเราต้องออกกำลังกายแต่คำถามคือ่เรื่องของคนอายุเยอะคือเราจะไม่ออกกำลังกายแล้วเรื่องของคนอายุเยอะคือเราอาจจะนอนไม่
ใช
deep sleep คือไม่หลับเพราะฉะนั้นพอเราขาดไปสองอย่างนั้นน่ะที่เหลือคือการกินอะไรเข้าไปแล้ว
ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นการกินอะไรเข้าไปและการควบคุมอะไรเข้าไปอันนั้นจะช่วยสุขภาพเราได้ดี
่ ใช่พี่ปองใหญ่ทุกคนมีสุขภาพดีแล้วเราก็ต้องน้ำหนักลดเราก็ต้องไดรูทน้ำหนักเพราะว่าพี่ปองต้องเอาน้ำหนักลงให้ได้คุณหมอบอกให้เอาน้ำหนักลงเพราะว่า
และ อ่า ค่ะ
เรามีเรื่องน้ำตาลคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อะไรอย่างเงี้ย LDL เพราะฉะนั้น
ใช่ ต่างๆ ต่างๆ
อีก3 เดือนเราตรวจเลือดเนี่ยเราก็ว่าเลือดเราจะดีแล้วน้ำหนักเราจะดีแล้วเราจะเบาสบาย
<laughs> ค่ะ มันจะมาตามวัย
ใช่มันมาตามจริงๆนะเมื่อก่อนพี่ปองไม่เคยอ้วนขนาดนี้เลยคุณมาริกาเนี่ยทำโกโก้พี่ปองเร่งเราทุกเดือนเลยโกโก้โกโก้โกโก้เพราะว่าบางวันเราใช้วิธี
<laughs> เออ เออ เร่งเรามาก เออเออ
IF
ค่ะ
คือเราตก4 โมงเย็นเราไม่กินเลยเรามากินอีกที10
ค่ะ
โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ผมปรากฏว่าอีตอน10 โมงเนี่ยเราแบบบ้าไปแล้วอะ
โอ
เราแบบบุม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 เพราะมันหิวมากไป
้ สับ สำคัญสำคัญที่ต้องมีโกโก้ตัวนี้นะคะเป็นเพราะว่าดรมริกาจะต้องไลฟ์สดแล้วก็ลงตอนตีสองตีสามตีสี่คุณเชื่อไหมไปตอนลงอ่ะมากินบะหมี่อ่ะพี่กินบะหมี่เกาหลีมากินบะหมี่แกมันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยบล็อกด้วยโกโก้เพราะฉะนั้นตอนที่เราอยู่ประมาณตอนเย็นเราจะไม่กินอะไรแล้วเราจะบล็อกด้วยตัวโกโก้ก่อนจากนั้นปุ๊บสมมติเราอยากจะกินอะไรก็ตามมันกินได้นิดเดียวแล้วก็
มันช่วย หิว มันกินได้นิดเดียว
มันจะกินได้นิดเดียวจากนั้นปุ๊บ
และอิ่มตื้อเลย
ตื้อตื้อตื้อปุ๊บพอเราจัดรายการจัดรายการจัดไปปุ๊บสมมติหนูลงตอนตีหนึ่งตีสองเงี้ยจากนั้นปุ๊บปกติกินบะหมี่หนูไม่กินละ
เออ
มันจะไม่อยาก เออ
เออมันทำให้เรามีกำลังวังชาอันนี้ก็ออกโกโก้ก่อนที่จะตามกาแฟตามมาพี่ปองไม่ชอบกาแฟพี่ปองขายโกโก้
เออ ค่ะต้อง
กล่องหนึ่ง490 บาทมี10 ซองนะคะแล้วก็
ค่ะค่ะ
ถ้าชงร้อนเนี่ย1ซอง
ค่ะ
ถ้าชงเย็นเนี่ยใช้2ซองจะเข้มข้นดีอร่อยมากนี่พี่ปองชงมาติดใส่กล่องมาเลยว่าถ้าเราหิวเราก็จิบเราหิวเราก็จิบไปนะคะเพื่อเราจะควบคุมน้ำหนักอ่ะเนื่องจากว่าเราแก่แล้วน้ำหนักเราขึ้นเอง
ค่ะ เออ จิบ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 ใช่ค่ะ แล้วก็ ทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความหวานนะคะ ตัวนี้จะมีความเข้มข้นของโกโก้บราซิลอย่างหนักมาก
อืม
เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องความจำด้วยนะคะสำหรับคนผู้สูงวัยนะคะ
เออใช
แล้วก็อันที่2ก็คือว่าน้ำตาลเนี่ยเราจะใช้สารสกัดแทนน้ำตาล
่
ซึ่งมันจะไม่เป็นน้ำตาลนะคะ มันจะไป MTC นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนั้นจะปลอดภัย เพราะเราทราบดีว่าคนอายุเยอะไม่ควรจะกินน้ำตาลมากแต่ว่ากรณีของเนี่ยความหวานกลมกล่อมนี่มันเลิศมากเลยค่ะ
ใช่
คือมันได้ความอร่อยแล้วมันก็ได้สุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นเด็กผู้ใหญ่คนอายุสูงวัยอะไรต่างๆ กินได้หมด และไม่มีปัญหากับใครที่เป็นโรคอะไรเลยทุกทั้งสิ้นค่ะ เพราะสารสกัดจะมาจากตัวธรรมชาติ
อืม
แล้วก็รวมทั้งโกโก้ มีโกโก้แล้วประมาณ 3,000 กว่ามิลลิกรัมนะคะ
อืม
ที่เหลือก็จะตามสัดส่วนนั้นนะคะ นั่นแหละทุกคน โอเค จัดไปเลยค่ะขายที่แนวหน้านะคะ1กล่อง490
ค่ะ
บาทค่ะแล้วถ้าเกิดคุณพี่ซื้อมา5กล่องนะคะเหมา5กล่องแถมให้อีก1กล่องทันทีเลยค่ะวันนี้ทั้งวันเลยค่ะจัดไปเลยค่ะแล้วก็สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยจัดไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปตรงนี้เลยนะคะทุกคนสแกนแล้วก็สั่งซื้อตรงแนวหน้าช็อปโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเข้มข้นอร่อยดื่มง่ายนะ
ค่ะ
ลดความอยากอาหารและอิ่มนาน
ค่ะ
ฉันเห็นคุณเจตกรเดินผ่านไปผ่านมาแล้วคุณเจตกรเดินไปไหนคะ
ไปขี้
ดำเนินไปไหนต่อ
<laughs> ไปห้องน้ำพอมาถึงก็ไปห้องน้ำอีก
นั่นก็โกโก้เหมือนกัน
คุณคะกินโกโก้แล้วก็มาเลยค่ะคุณจะช้านะคะคุณไม่ได้นะคะ
นั่นก็โกโก้เหมือนกันนะคะเอาละนอกเหนือจากโกโก้แล้วอันนี้มาร์ค
ค่ะ ต่อไป ค่ะเปิดตัวมาร์คค่ะทุกคนนี่หน้านุ่มมากค่ะ
ยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ใช้เลย
ถ้าเกิด คุณพี่ แต่หนูใช้มาแล้วแล้วทุกคนใช้ทีนี้ตัวนี้นะคะพี่ปองคือถ้าเกิดเราจะไปงานบวชพรุ่งนี้จะไปงานแต่งพรุ่งนี้ต้องการที่จะฟื้นฟูผิวภายในคืนเดียวอ่ะตัวนี้คือ sleeping mask
อ๋อไม่ถึงจะไปงานอะไรก็ได้ไม่ใช่เฉพาะงานบวชงานแต่ง
ใช่ใช่
ฟื้นฟูผิวพรรณภายในชั่วข้ามคืน
ค่ะ
ด้วย sleeping mask ก็คือว่า sleeping คือนอน
ค่ะ
คือทาแล้วนอน
ค่ะมันจะต้องไม่ยุ่งยากเพราะว่าบางคนอ่ะเอากระดาษไปมาร์กใช่ไหมคะแล้วต้องมาตื่นขึ้นมาลอกแล้วก็ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้องมาขัดเงี้ยอันนี้ไม่ต้องล้างไม่ต้องลอกไม่ต้องอะไรเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทาแล้วก็โบ๊ะโบ๊ะแล้วก็นอนเลย
ไม่ต้องล้างออกด้วย
ไม่ต้องล้างออกด้วยค่ะ
มันจะซึมเข้าไปในผิวหน้าเลย
มันซึมเข้าไปในผิวแล้วมันก็ featuring กับฝาชีได้สบายๆเพราะว่ามันจะไม่เป็นขาวเป็นอะไรเลย
ไม่
มันซึมเข้าไปเลย
แล้วไม่เหนอะหนะ
ไม่เป็นผีเลยค่ะ
อันนี้ก็สำหรับขึ้นเครื่องบินก็จะดีดีเพราะเวลาเราขึ้นเครื่องบินเราต้องไปมาร์กหน้าบนเครื่องบิน
ได้เลยค่ะ ถูกต้องขึ้นเครื่องบินปุ๊บมาร์กเลยค่ะ
อันนี้ก็ดีนั่นกระปุกหนึ่งนี่มีความจุเท่าไหร่นะคะ 50 790 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ 50 กรัม ค่ะขึ้นเครื่องได้ค่ะ
สำหรับมาสขึ้นเครื่องได้อันนี้ดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
50 กรัม
ค่ะ
กำลังดีหรือแบ่งขึ้นเครื่องไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ส่วนสบู่แดงของเรา
ซื้อ1แถม2เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะในราคา
ราคา289 ค่ะ
289 ซื้อ1แถม2ในราคา289อันนี้สำหรับล้างหน้าอันนี้ล้างหน้าดีมากนะคะ
ค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็อะไรต่างๆ 1แถม2เหมือนเดิมค่ะ
ส่วนสบู่ดำของเรา ค่ะอันนี้อาบน้ำ
ค่ะ
นะคะในราคา259
ค่ะแล้วก็ผดผื่นคันแล้วก็สิวแล้วก็สิววัยรุ่นสิวคนแก่สิวดำสิวมิดสิวต่างๆทั้งหลายค่ะ
สิวข้างหลังอ่ะ พวกสิวข้างหลังเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเราส่งไปให้กับพี่น้องข้าราชการตามริมชายแดนของเรา
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ตามริมชายแดนค่ะตอนนี้
ชอบมากชอบมาก
อุ้ย ชอบสบู่ดำแล้วก็กระโดดน้ำห้วยเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสำหรับอันนี้คือใต้วงแขนของเรานะคะอันนี้ทำให้ใต้วงแขนของเราหนึ่งขาวก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขาวสองไม่เป็นตุ่มตุ่มเนี่ยจะเล็กลงสามเมื่อตุ่มเล็กลงปุ๊บเนี่ยเหงื่อออกน้อยลงเพราะฉะนั้นเหงื่อใต้วงแขนเนี่ยมันจะลดลงแล้วก็กลิ่นอาบกลิ่นชื้นต่างๆอันนี้สำหรับใต้วงแขนดีมากผู้หญิงที่เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อแขนสั้นเนี่ยใต้วงแขนสำคัญที่สุดเพราะเราต้องยกมือทำนู่นทำนั่นทำนี่ถ้ามันไม่เรียบเนียนไม่สะอาดมันไม่แห้งผากเนี่ยมันก็ไม่น่ารักอ่ะ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
ใครที่ชอบใส่เสื้อแขนสั้นซื้ออันนี้เถิด
แต่ว่าสำหรับคนแก่กับเด็กก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรตอนนี้หลานๆชอบเอาไปโรงเรียนเพราะว่าอะไรปะเพราะว่าทำให้เนี่ยลดเหงื่อระงับกลิ่นไม่เกิดกลิ่นเต่าแล้วก็ไม่โดนบูลลี่ว่าอีเต่าเหม็นอีเต่าเหม็นเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆดีมากอันที่หนึ่งอันที่สองคือคนสูงวัยก็ดีเพราะว่ามันเป็นนะคะดับกลิ่นเต่าดับกลิ่นเต่าแล้วไม่พอดับกลิ่นแก่ พี่นึกออกไหม
เออดับกลิ่นแก่
คือแบบกลิ่นแบบกลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลิ่นคนแก่กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยกลิ่นวัยเก่าอ่ะพี่นึกออกไหมบางทีมันติดเสื้อติดผ้านี่อันนี้ซื้อ1แถม1ค่ะ
เออ จ้า จ้า ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา369 บาทซื้อ1แถม1ค่ะ
369ซื้อ1แถม1
ให้ไป 2อันเลยค่ะแล้วจนกว่าจะหมดโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับแนวหน้า369ให้ไป2อันเลยค่ะ1แถม 1เลยค่ะเอาไปให้หลานใช้อันนึงแล้วเอาไปให้คุณแม่ใช้อันนึง
พี่อามใช่ ค่ะ ค่ะ
จัดไปเลยค่ะ
ครีมกันแดดของเรานะคะถ้าครีมกันแดดขนาดพกพาหลอดเล็กเนี่ยนะคะ
ค่ะ 199ค่ะ
199ค่ะซึ่งมันเหมือนกับครีมกันแดดของเราตัวที่เป๊ะตัวที่แบบผสมเขาเรียกอะไรนะรองพื้น
เป๊ะ ค่ะ รองพื้นค่ะ รองพื้น tone up เบลอรูขุมขนแล้วก็หน้านวลเลยค่ะ
อันนั้นเนี่ย ใช่ นี่ไงเพิ่งทาเสร็จ
หน้านวลเลยค่ะ
แล้วก็มาเลยทาแป้งนิดเดียวพอ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็690นะคะ
690แล้วก็ซื้อ1ดร.มัลลิกาจะแถม199ให้1ค่ะแต่ถ้าใช่ค่ะถ้าคุณพี่เนี่ยซื้อตัว699ตัวใหญ่นะคะเราจะแถมตัว199พกพาให้1ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณพี่อยากจะได้แบบอยากลองใช้ดู199หลอดเดียวอันเล็กอันเล็ก199อันใหญ่คือซื้อกันแดดแล้วเราแถมหลอดเล็กให้
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ 690
ค่ะ690
คอลลาเจนของเราครีมคอลลาเจนนะคะอันนี้คนใช้แล้วติดมากกลับมาซื้ออีกนะคะ50
ค่ะ ค่ะ
กรัม
ค่ะ
ราคา 990 บาท
990ค่ะ ซื้อ 2แถม 1
แต่ถ้าซื้อ 2แถม1นะคะในราคา 1,980 บาทเหมือนกันเซรั่มคือจุดเริ่มต้นของการบำรุงรักษาใบหน้าของเรานะคะ
ค่ะ ตัวนี้ ค่ะ
เซรั่มอันนี้ทำจากอะโวคาโด 100% จากสเปน
ค่ะ ค่ะ
และเราก็ใส่สิ่งของที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูสุขภาพผิวในชั้นลึกนะคะเซรั่มอันนี้20
ค่ะ
ml 20 ml เนี่ยใช้ได้นานมากราคาคือ1ขวด
ค่ะ
990 ถ้าซื้อ2แถม1
ใช่ค่ะ
1,980 จงซื้อจงซื้อจงซื้อเพราะฉันใช้มา1ปีแล้วหน้าฉันดีมาก
จงซื้อจงซื้อจงซื้อ ดีมาก นี่ค่ะดูหน้าฉันดูหน้าพวกฉันพวกเธอ
จงซื้อจงซื้อจงซื้อ
นี่ นะคะ จงซื้อค่ะ
ที่เหลือ2ขวดใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเวลาเมาอย่าเอาไปกรอกล่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ทาหน้าอย่างเดียว
ไม่ใช่เหล้าขาวนะคะ
ใช่เอาละสำหรับน้ำหอมคุณหนูก๊อฟแก๊ปสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะพ่นเถอะไม่มีผลเสียอะไรต่อคุณหนูเลยคุณหนูจะหอมกรุ่นละมุนละไม
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
แล้วติดตัวเราก็หอมกรุ่นละมุนละไมด้วย
ใช่นะคะ
เอาละเจ้าของรายการเข้ามาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวฉันก็ขออนุญาตไปโกโก้ฉันก่อนเอามา
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณพี่
โกโก้มาใครจะซื้ออะไรไปที่ LINE แอดแนวหน้าช็อปนะจ๊ะ
จัดไปเลยไลน์แอดค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ปองจะไปนั่งรับโทรศัพท์นะคะ
เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ข้างหลังนะจ๊ะคุณโป
เฮลโล